เห็นใจบอสโจจริงๆพี่น้องขาเห็นใจบอสโจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้
ค่ะ ใช่
ทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้นกับบอสโจและก็ไม่เคยไปต่อว่าหรือไปสาปแช่งใครเลยนะ
อืม อืม
สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นเจออะไร
ใช่ อืม เดี๋ยวเรา
เรื่องราวจะมาอัปเดตให้ฟัง
เราสองคนใช่ค่ะ
อ่ะ
อัปเดตให้ฟังเราก็รู้อยู่ว่าในช่วงนี้บอสโจทำงานหนักมาก
จ้ะ
ไม่ว่าจะเรื่อง ออนไอทัวร์สาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่ว่าจะวงหนึ่งวงสอง
อืม
งานก็เยอะงานก็ปัง ไม่รู้ว่าจะไปด้านไหนบ้าง ทั้งคอนเทนต์เนาะสาวไอเนาะทั้งถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์ถ่ายอะไร
อืม
ทั้งดูแลลูกน้องในวง
อืม
ทั้งหนังด้วย
ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ
ภาพยนตร์คายอ้อที่จะปล่อยออกมาอีก
อืม
ทั้งมาเจอกับเจ้าภาพหลายๆที่ที่ยังติดค้าง เออ ติดค้างค่าจ้างหลายล้าน
อืม คือมันเป็นอย่างนี้
แล้วตัวเองก็สูญเสียเอง
ใช่ ใช่ไหมสกูก็คือเวลาที่สมมติว่ามีเจ้าภาพ
เจ้าภาพ
จ้าง
ไปปิดวิก
ไปปิดวิกเขาจะจ่ายมัดจำไม่ได้จ่ายเต็ม
ใช่
พอปิดวิกเสร็จไม่รู้ว่าเจ้าภาพจะได้กำไรหรือขาดทุน
เขาจะได้เงิน
เขาทยอยจ่ายไม่ได้จ่ายเป็นก้อนจบ่
ใช
แล้วเจ้าภาพที่จ้างไปปิดวิกกี่คนล่ะ
ฉันน่าจะเข้าใจนะ เพราะว่าฉันเคยจ้างหมอลำครั้งหนึ่งเนาะ
อืม
ฉันน่าจะเข้าใจว่าเอาหมอลำไปปิดวิกแล้วคิดว่ามันจะปังวิกจะแตกจะได้เงิน
จ้ะ อืม
แล้วทีนี้เคลียร์ค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นมันเยอะนะ การจัดการน่ะ
อืม อืม
แล้วไม่ได้ตามผล
อืม
ขาดทุนไปแสนสองแสนก็ว่ากันไป
อืม
แล้วค้าง
อืม
ค้าง ค้าง ค้างหลายๆเจ้าภาพค้างทีนี้
อืมอืม
มันก็เลยยาวนาน
อืมอืม
นั่นแหละมันก็เลยยืดยาว โอ้ยกว่าจะหาเงินนี้มาได้
อืม
บอสโจก็นำเงินของตัวเองควักออกมาจ่ายลูกน้องแต่ตัวเองยังไม่ได้เงินค่าจ้างที่ตัวเองไป
อืม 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 อืม
ทัวร์ไปปิดวิก
อืม
ทำให้สูญเสีย
อืม
แล้วเจ้าภาพบางทีก็ล้มหายตายจาก อะไรประมาณนี้
อืม เนาะคืออย่างนี้พี่น้องคะมือนี้ที่เรามาพูดถึงเรื่องนี้เนาะ
อืม อืม
คือบอสโจยมนินทร์เองเนี่ยได้ออกมาเคลื่อนไหว
ค่ะ
โพสต์ผ่านหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงลูกหนี้ที่ติดค้างวงสาวน้อยล้มหายตายจากต่อเนื่องกันหลายคนละ
อืม อืม อืม
คือเป็นแนวนี้เนาะผมกะซ้อนุชบ่เคยสาปแช่งไผนะ
อืม
มีแต่ให้กำลังใจส่งพลังให้เพิ่น
อืม
ได้ทำมาหากินให้เพิ่นดีขึ้น
อืม
และยังมีอีกหลายคนที่ยังติดค้างวง
อืม
ยังไงก็ขอให้ฟื้นตัวเร็วๆ
อืม
เหลือกินเหลือใช้แล้วก็นึกถึงผมด้วยนะครับ
อืม เข้าใจอยู่นะว่าค่าใช้จ่ายวงแต่ละวงแต่ละงานนะมันเยอะนะพี่น้อง การเดินทางค่าน้ำมันรถนี่เป็นจุดสำคัญเลย
อืม อืม อืม
เดินทางไปนี่เคยเห็น ตอนนั้นหัวหน้าวง บอสนุขอยกตัวอย่างเด้อค่ะ บอสนุเพิ่นเคยเว้าว่าอุ้ยเสียค่าน้ำมันรถแต่ละเทื่อนี่เกือบมื้อละ40,000พู้นเดะมันต้องไปกลับเดินทางไปหม้องนั้นหม้องนี้แหมแล้วรถหลายคันน่ะพี่น้อง
อืมเยอะมากเลย อ๋อ
เออรถเขามีให้ทั้งเครื่องเสียงขนของขนอีหยังแหมพี่น้องหลายแฮงประมาณสีไฟเฟยแม่น
อืมอืม ไฟ เวทีชุด
แม่นคือหัวหน้าวงต้องจ่ายนะคะ เออแล้วเขาก็ต้องเอาเงินมาจ่ายลูกน้องในแต่ละวันแต่ละงานภาทรงภาษีอิหยังเขาวงเขาน่ะมันเยอะมากหัวหน้าก็ต้องเป็นคนสำรองจ่ายเพราะลูกน้องก็ต้องเบิกหัวหน้าต้องรับผิดชอบใช่ไหมล่ะหัวหน้าต้องเป็นคนไปเคลียร์กับเจ้าภาพเองนะสาวไอเอื
อืม อืม อื ม อ
อ
ม
แล้วเราก็ค้างลูกน้องไม่ได้ถ้าค้างลูกน้องปุ๊บลูกน้องลาออก
อืม
มันเป็นผลเสียกับวงอีก
อืมอืม
เออ นั่นแหละแล้วทีนี้บอสโจก็ได้มาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของตัวเองว่าผมต้องควักเงินตัวเองมาจ่ายลูกทีมเพื่อให้วงตัวเอง เพื่อให้วงได้ไปรอดให้วงไปได้
อืม อืม
รวมกันแล้วตอนนี้หลายล้านบาทเลยค่ะอู้ยหลายล้านว่าสั่นฉันนึกว่าแค่ล้านเดียว
ไม่เออ อืม
แค่ล้านเดียวนี่ก็หลายได้เงินล้าน
อืม
ไม่อยากเอ่ยชื่อและไม่เคยสาปแช่งใครด้วยนะ
อืม
เออแล้ว บอสโจฝากด้วยว่าท่านไหน อ๋อบอสโจบอกว่าท่านไหนเสียชีวิตผมก็ขออโหสิกรรม ต่อการไม่ติดค้างกันในชาตินี้หรือในชาติหน้าสำหรับใครที่ตุยไปแล้ว
ไม่ติดเออ อืม หมายถึงว่าเจ้าภาพที่
เจ้าภาพ
ติดหนี้เอาง่ายๆติดหนี้ติดค้างเพิ่นถ้าเสียชีวิตเนี่ยเพิ่นยกให้แต่ถ้ายังมีชีวิตก็คือเขาไม่ได้สาปแช่งไม่ได้คิดร้ายแต่ขอให้คุณน่ะฟื้นตัวเร็วๆ
ที่นี่เพิ่นยกให้ แมน ไม่ได้สาปแช่งเออ ใช่
พอฟื้นตัวแล้วเนี่ยมีเงินก็อย่าลืมนึกถึงเขามาใช้หนี้เขาเพราะว่า
อืม อืม
ตัวบอโจเองแล้วก็คือรับภาระหลายอย่างค่ะพี่น้องขาในจะเขาเรียกว่าลูกน้องในวงในทีมค่ะบริหารวงค่ะบริหารทีมซึ่งสาวไอเคยคุยกับบอสโจต
อืม อืม เนี่ย ไปสัมภาษณ์
อนที่ ไปเรียนที่ขอนแก่นใช่บอสโจเคยพูด
อ๋อตอนไปเรียนโจหนึ่งไหม อืม
ว่าคือสอนให้ทุกคนทำโซเชียลเนาะ
อืม
ว่าโซเชียลมันทำให้เราหาตังค์ได้ได้เงินเขาบอกว่าการที่เขาเป็นหัวหน้าวงเป็นหัวหน้าหมอลำเนี่ยหมอลำไม่ได้ได้เงินเยอะนะ
อืมอืม ค่ะ
บางทีติดลบด้วยซ้ำเออเพราะว่าเราบอกว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะเยอะมากชุดนั่นชุดนี่ค่าทำชุดขนนงคนเออแต่ละปีค่ากับเขาวกับน้ำค่าน้ำค่าไฟ
เยอะ ค่าปรับปรุงแต่ละปี แมน ไม่มีงานต้องเลี้ยงลูกน้องด้วยนะ
เออ
ปิดปิดฤดูกาลนี่ก็ต้องเลี้ยงลูกน้องด้วยนะหน้าฝนนี่เขาปิดฤดูกาลช่วงซ้อมนะเขาก็ต้องเลี้ยงลูกน้องอย่างน้อยก็วันละมื้อเหอะเออเขาก็ต้องเลี้ยงมีที่อยู่มีอะไรให้มีค่านงค่าน้ำค่าไฟเขาหัวหน้าเขาต้องเลี้ยงลูกน้องถ้าไม่เลี้ยงลูกน้องลูกน้องออกค่ะ
ลูกน้องอีก อืม อืมอืม อืม อืม จ้ะ อืม
ลูกน้องออกไปหางานอื่นทำในช่วงปิดฤดูกาลเขาต้องเหลือเงินน่ะเออเพื่อจะมาปรับปรุงแล้วก็ที่อยู่แล้วเพื่อจะมา
นั่นแหละ เออ อืม
เขาเรียกว่าอะไรปิดฤดูกาลมาซ้อมมาอะไรเลี้ยงลูกน้องไว้เออแล้วก่อนหน้านั้นก่อนโพสต์นี้บอสโจก็ได้โพสต์อยู่ว่า
เออ
ก็เพิ่งเห็นข่าวอะไร ของหมวดจุ๋มทางบางพลีว่าซั่น เพิ่งเห็นเฟซ อุตส่าห์ว่าจะหาวันไปเยี่ยม ก็เห็นว่าเพิ่นป่วยจังซี้นะ วันนี้ก็ได้รับข่าวว่าสิ้นลมหายใจแล้ว อาลัยยิ่ง อาลัยยิ่งหมวดจุ๋มบางพลี สิ่งไหนติดค้างกัน ผมขออโหสิกรรมต่อกัน นึกถึงวันดีๆ ต่อกัน ป๋าเป็นคนดีอีกคน เสียดายมากครับ FC สาวน้อย FC อีหล่า
ตัวจริง
ขอดวงวิญญาณสู่ภพภูมิที่ดีครับ ขอส่งเพิ่นสู่ภพภูมิที่ดีเนาะ นี่เพิ่นก็อาลัยป๋าผู้นี้อยู่ แล้วเพิ่นก็ใส่เสื้อ FC สาวน้อย ใส่เสื้อบอสโจนี่กับน้องอุ๋งอิ๋งอยู่นี่จังซี้ ขออะไร อาลัยยิ่งนะคะป๋า เพิ่นว่า ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวป๋าด้วยนะ ค่ะ
เฮาสองคนก็ขอแสดงความเสียใจกับทางญาติผู้เสียชีวิตนะ แล้วก็การจากไปของป๋าด้วยเนาะ ทีนี้แฟนหมอลำนะคะ หรือว่าศิลปินในวงเนี่ยก็เข้ามา
แสดงความเสียใจ
แสดงความคิดเห็น แสดงความเสียใจเนาะ อย่างพี่หมิวก็ว่าจุกมาก เสี่ยนนท์ก็บอกว่าขอแสดงความเสียใจด้วยครับ น้องฮักแพงก็บอกว่าแสดงความเสียใจด้วยนะคะ แล้วก็คุณธนดล เสี่ยดลนะคะ บอกว่าขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ พร้อมกับ FC แฟนคลับเข้ามาแสดงความเสียใจกันแบบว่าอย่างล้นหลามเลยค่ะพี่น้องขา
แล้วในเรื่องคนที่ค้าง เจ้าภาพที่ค้างหลายๆ ล้าน เพิ่นก็บ่อยากเอ่ยชื่อ แต่ว่าให้ฟ้าวคืนเพิ่น
คันมี
คันแม่น คันมีก็ฟ้าวทยอยคืนก็ได้ คันบ่มีก้อนใหญ่ เพราะว่าอย่าให้เพิ่นเอ่ยชื่อ คันเอ่ยชื่อมันก็สิเสียชื่อเสียง เสียหาย แล้วเฮ็ดให้คณะหมอลำหลายๆ วงเพิ่นก็บ่กล้าไปหาคนคนนั้นที่บอสโจได้เอ่ย เพิ่นก็ยังไว้หน้าอยู่เด้ เพิ่นก็ยังใจดีอยู่พี่น้อง บ่ออกมาเอ่ยชื่อว่าผู้ใดวงใดว่า เพิ่นก็สิมีหลักฐานเพิ่นนั่นแหละ สมมุติว่าเพิ่นอั้นตันใจอีหลี แม่นบ่ล่ะ เพิ่นอึดอัดอีหลี เพิ่นก็สิออกมาแล้วก็มีหลักฐาน หรือว่าให้ทนายจัดการ คันแม่นว่าผู้ใดโดนไปกว่านั้นเนาะ
ก็ถือว่าเห็นใจ
เห็นใจหมอลำนำเด้อพี่น้อง
แม่น ใจเขาใจเราพี่น้องคะ
ใจเขาใจเรา
เพราะว่าคือการที่จะบริหารวงวงหนึ่งมันก็ต้องใช้แรงขับเคลื่อน แรงขับเคลื่อนมันก็คือเงินคือเหมือนเราเป็นเจ้าของธุรกิจ
คือเงิน
เราไม่ได้เงินทั้งทุน ทั้งกำไร แล้วเราจะขับเคลื่อนธุรกิจเราไปต่อยังไง
มีแต่เจ๊งกับเจ๊งตั๊วเนี่ย ถ้าบ่ได้หยัง เมื่อยนำ เมื่อยแฮง เมื่อยใจ เมื่อยอกเมื่อยใจนะ นี่แหละพี่น้อง ชีวิตหมอลำมันบ่ได้ง่ายเด้ กินข้าวไม่ได้อิ่ม นอนไม่ได้หลับนะคะ
นอนในรถ
นอนในรถ ทำงานกลางคืนในช่วงที่คนหลายๆ คนทั้งประเทศ 70 กว่าล้านคน
กำลังนอน
กำลังนอน แต่หมอลำเขาเดินทางทำงาน
ใช้ชีวิตบนความเสี่ยงด้วยนะ รถอยู่แต่รถ อยู่ในรถตลอดเวลา
นั่นแหละ พอเราเห็นศิลปินเนาะ หลายๆ ท่านในวงการหมอลำ นักร้องหมอลำเกิดอุบัติเหตุ เฮาก็ใจหวิวนำอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ชีวิตเขาน่ะแขวนอยู่บนเส้นด้ายในทุกเมื่อเลย ไม่รู้ว่าจะเกิดกับใครในครอบครัวเขา ในตัวศิลปินในหยังซี้เนาะ เห็นใจเพิ่นนำเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ
จ้ะ เป็นกำลังใจให้กับบอสโจเนาะ ก็ขอให้ ทางเจ้าภาพที่เพิ่นยังค้างคา
เห็นใจ
เห็นใจทั้งคู่แหละ เห็นใจทางเจ้าภาพนำ เพิ่นอาจจะบ่มีอีหลีก็ได้เนาะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มีเนี่ยก็อยากให้รีบคืนเพิ่น
ค่ะ
เนาะ ก็ขอให้เจ้าภาพเนี่ยเจริญเจริญ เพราะว่าจะได้มีเงินขึ้นมาหลายๆ แล้วก็เพื่อที่จะเอาเงินมาให้บอสโจ
แม่น
แล้วก็ขอให้บอสโจเจริญเจริญขึ้นไปอีกนะคะ
ค่ะ
มีเงินมาซัพพอร์ตวง มาพัฒนาวงนะ มาสร้างสรรค์ผลงานให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ
ค่ะ
อ่ะ สำหรับมื้อนี้พี่น้องคะ เราทั้งสองคนก็ขอจบประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ